นางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.และการอำนวยความสะดวกประชาชนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือสายใต้ใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การตรวจเยี่ยมครอบคลุมช่องจำหน่ายตั๋วรถร่วมรถตู้และรถโดยสารพร้อมกำชับมาตรการด้านความปลอดภัยตรวจสภาพรถและความพร้อมของพนักงานขับรถเพื่อยกระดับคุณภาพบริการให้ปลอดภัยสะดวกและเข้าถึงประชาชนอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังติดตามการให้บริการรถรับส่งผู้โดยสารเส้นทางสายใต้ใหม่สนามหลวงสำหรับประชาชนที่มาสักการะพระบรมศพซึ่งให้บริการ ห้า คันทุก สิบสองถึงสิบห้า นาทีมีผู้ใช้บริการประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนต่อวันพร้อมกำชับให้บขส.และผู้ประกอบการรถร่วมเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกให้เพียงพอต่อความต้องการในช่วงเทศกาลทำให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัยสูงสุด